MR.DRIVER ครับ วันนี้ กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอพร้าวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สามแยกปิงโค้งนะครับ นะครับสามแยกปิงโค้งนะครับ ถ้าทางด้านซ้ายก็จะเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงดาวนะครับ ขวาก็จะไปยังอำเภอชัยปราการนะครับ นี่ครับปิงโค้งนะครับนี่ครับ ป้ายบอก ซ้ายไปเชียงดาวขวาไปชัยปราการนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะไป ถนนเส้นนี้นะครับ แยกสามแยกมาเนี่ยก็จะเป็นถนนนะครับ สายเชียงดาวพร้าวนะครับนี่ครับ อันนี้คือป้ายนะครับไปอำเภอพร้าวนะครับสามสิบกิโลนะครับแล้วก็ไปเวียงป่าเป้า แปดสิบสามกิโลนะครับเส้นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเดินทางไป อำเภอพร้าวกันดีกว่าครับผมพร้อมกับรีวิวเส้นทางนะครับจากสามแยกปิงโค้งอำเภอเชียงดาว ไปยังอำเภอพร้าวนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับผม จากสามแยกปิงโค้งไปถึงอำเภอพร้าวนี่ก็ราวๆสามสิบกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่จะเดินทางจาก จังหวัดเชียงใหม่ไปยังจังหวัดเชียงรายได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยครับ เส้นทางก็จะผ่าน หุบเขานะครับผ่านหมู่บ้าน คนดอยนะครับแล้วก็ ไปถึงตัวอำเภอพร้าวก็จะมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านคนเมืองนะครับคนพื้นราบนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางถนนสองเลนนะครับ MR.DRIVER ครับตอนนี้กำลังพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถรีวิวเส้นทางนะครับจาก สามแยกปิงโค้งไปถึงยังตัวอำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ขับวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่พ้นเขตของอำเภอเชียงดาวนะครับ จุดตรงนี้นะครับผมว่าสวยนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นภูเขาอยู่ม่านหลังนะครับ นี่ครับเป็นภูเขาอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าตอนเช้าๆก็จะมีหมอกขึ้นนะครับสวยงามมากครับตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านแม่ปามครับตรงนี้นะครับบ้านแม่ปามนะครับข้างนอกก็จะเป็นแม่ปามคน พี่น้อง ชนเผ่าเย้านะครับแล้วก็มูเซอร์ข้างในก็จะเป็น คนเมืองนะครับคน พื้นราบนะครับนี่ครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับมันจะเห็นเป็นภูเขาอยู่ม่านหลังนะครับ ถนนก็จะวิ่งไป เรื่อยๆนะครับ ชมวิวภูเขาไปครับ นี่ครับ เห็นเป็นภูเขาลูกใหญ่เลยนะครับด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ เป็นถนนที่มีวิวสวยอีก เส้นหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับส่วนมาก คนแถวนี้นะครับก็จะประกอบอาชีพการปลูก เกษตรกรรมนะครับปลูกถั่วปลูกข้าวโพดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดจะเป็นส่วนมากนะครับผม ทั้งคนพื้นราบเองแล้วก็คน ชนเผ่าเองนะครับก็ส่วนมากก็ปลูกข้าวโพดนะครับเยอะนะครับ ปลูกข้าวโพดเยอะ ครับ ด้านขวามือก็จะเป็นข้าวโพดที่เก็บ ผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกข้าวโพดเยอะมากครับ พร้าวกับ เหลืออีกยี่สิบกิโลครับ หมายความว่าเรามาได้ประมาณสิบกิโลนะครับจาก สามแยกปิงโค้งนะครับ ด้านหน้าเองก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของคนเมืองนะครับแล้วก็ เข้าไปข้างในอีกนิดก็จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่านะครับเผ่าลีซอเผ่ามูเซอร์นะครับ วันนี้ที่เชียงใหม่แดดจ้าครับ ตอนเช้าๆหมอกลงนะครับ สายๆมาก็มีแดดนะครับ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แถวนี้ก็เรียก เรียกว่าหมู่บ้าน ปางมะเยานะครับ ปางมะเยาปางมะกงนะครับ เป็นหมู่บ้านคนเมืองนะครับ เส้นนี้จะมีทั้งคนเมืองแล้วก็ทั้ง ชนเผ่านะครับ ปะปนนะครับผสมปนเปกันไปนะครับ ก็จะมาเจอด่านแถวๆบ้านปางมะกงนะครับผม ด่านทหารนะครับ
สวัสดีครับพี่ไปไหนครับ
ครับไปพร้าวครับผม
ไปทำไมที่พักครับ
ก็จะลงไปทางเวียงป่าเป้ากับเชียงรายครับ
กลับเชียงรายอ๋อไปทางนี้นะพี่นะ
ครับผม
บ้านอยู่เชียงรายครับ
ครับบ้านอยู่เชียงรายครับ <laughs> ครับผม
ทำงานเกี่ยว ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ด่านเมื่อกี้ก็จะเป็นด่าน ของ อำเภอเชียงดาวนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกด่านหนึ่งนะครับที่อยู่ ตรงสามแยกนะครับ ข้างหน้าที่จะเข้าอำเภอพร้าวนะครับ สามแยกชัยปราการนะครับ ก็จะมีอีกด่านหนึ่งตัวนั้นก็จะเป็นด่านของ ด่านทหารของอำเภอพร้าวนะครับ เมื่อกี้เป็นด่านทหารของอำเภอเชียงดาวนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดินทางต่อไปครับ แล้วก็ บริเวณส่วนกลางๆนี่ครับประมาณกิโลเมตรที่สิบห้านี่ครับ ก็จะมีเป็นการขึ้นดอยนิดหน่อยนะครับ เป็นดอยนิดหน่อยนะครับ ประมาณ กิโลเมตรที่สิบห้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้พร้าวก็เหลือประมาณสิบกิโลนะครับ เราก็เดินทางมาได้ยี่สิบกิโลแล้วนะครับจากสามแยก ปิงคงนะครับ พร้าวเหลือประมาณสิบกิโลครับตอนนี้ ตอนนี้เราน่าจะเข้าเขตของอำเภอพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูป้ายอีกทีนะครับว่าเราเข้าเขตอำเภอพร้าวหรือยังนะครับ เข้าเขตอำเภอพร้าวที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจาก แถวบ้าน ปางมะเยามาแล้วนี่ เส้นทางจาก ตรงนั้นมาถึงยังอำเภอพร้าวเนี่ยจะไม่มีหมู่บ้านคนนะครับ จะเป็น เส้นทางเปลี่ยวๆนะครับเป็นป่านะครับแต่ก็เป็นถนนดีนะครับ ก็เข้ามาสู่เขตอำเภอพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสามแยกนะครับซ้ายก็จะไปชัยปราการนะครับระยะทางก็ราวๆสามสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ถ้าเข้าไปยังตัวอำเภอพร้าวก็ราวๆเจ็ดกิโลครับโอเคครับเดินทางกันต่อครับผมแต่ว่าด้านหน้าก็จะมีเป็นด่านทหารนะครับ ที่เป็นด่านของอำเภอพร้าวนะครับผม นี่ครับ ตรงไป เวียงป่าเป้าไปพร้าวนะครับซ้ายก็อำเภอชัยปราการนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตรงสามแยกตรงนี้นะครับสามแยกชัยปราการตรงนี้ก็จะมีด่านตรวจนะครับซึ่งเป็นด่านทหารนะครับ นะครับ ไปกันต่อครับมุ่งหน้าสู่อำเภอพร้าวอีกเจ็ดกิโลนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เข้าใกล้นะครับ ตัวอำเภอพร้าวแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปถึงตัวอำเภอพร้าวแล้วก็ หาร้านกาแฟสักร้านนะครับ นั่งนะครับ เพื่อจะได้ผ่อนคลายสักหน่อย แล้วก็จะเดินทางต่อไปยังอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ นะครับ พร้าวหนึ่งกิโลนะครับ ก็ถือว่าถึงแล้วครับอำเภอพร้าวนะครับผม เดี๋ยวหาร้านกาแฟสักร้านนะครับ มี ไวไฟ แรงๆนะครับ เพื่อจะ อัปโหลดคลิปนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกันนะครับผม ที่ตัวอำเภอพร้าวเลยนะครับ อีกหนึ่งกิโล นะครับ นี่ครับ อันนี้คือพร้าวนะครับ ขวาพร้าวตรงไปเวียงป่าเป้านะครับ ถ้าขวาไปนี่ก็จะออกไปยังอำเภอสันทรายนะครับ จังหวัด เชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ โรงพยาบาลพร้าวก็ไปทางนี้นะครับ พร้าว เข้ามาเลยก็เจอปั๊มปตทครับ ของอำเภอพร้าวนะครับ ปั๊มปตทนะครับผม อันนี้เป็นตัวอำเภอนะครับ เส้นตรงไปนี่ก็จะไปยังอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ เดี๋ยวเรา หาร้านกาแฟสักร้านครับ เพื่อจะนั่งตัดต่อคลิปนะครับผม ที่ไหนเอ่ย มีไหม ร้านกาแฟบรรยากาศดีๆสักหน่อย นี่ก็ธนาคารออมสินนะครับ ตรงหน้าก็เป็น สี่แยกไฟแดงนะครับ ขวาก็จะเข้าไปยังตลาดเช้านะครับ ของอำเภอพร้าวนะครับ ตลาดนะครับ ตรงนี้วัดกลางเวียงนะครับ วัดกลางเวียง อำเภอพร้าว ตรงนี้น่าจะเป็นแยกไฟแดงวัดกลางเวียงนะครับ ขวานี่ก็จะเข้าไปยังตลาดนะครับ ตัวตลาดของอำเภอพร้าวนะครับ เดี๋ยวหาร้านกาแฟสักร้านครับ อยู่ไหนเนาะ เส้นนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ร้านกาแฟร้านกาแฟอยู่ไหนเอ่ย สักร้านหนึ่ง